สวัสดีค่ะทุกท่านวันนี้พามาเดินป่าชมกระเทียมป่านะคะ กระเทียมป่าเยอะมากเลยค่ะ กระเทียมป่ากำลังจะออกดอกนะคะ พามาดูป่ากระเทียมนะคะ กระเทียมป่าป่านี้เยอะมากเลยค่ะ เยอะไม่รู้จะเยอะยังไง ต้นแก่ต้นใหญ่ทั้งดกทั้งหนา ดูใบนะคะ เพิ่งมาเจอนะคะ เพิ่งมาเจอป่ากระเทียม ตามมาตั้งนานละ สวยมากเลยค่ะ สวยมากทั้งป่า ทั้งกระเทียมนะคะ กำลังออกดอก ไม่ได้เก็บนะคะ มาถ่ายรูปสวยๆค่ะ เยอะเกิน ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ